ยันต์ฝนแสนห่า ยันที่ตำรากล่าวว่าอย่าว่าแต่ศึกมนุษย์เลยศึกเทวดาก็อย่าได้กลัวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในตอนนี้ครับผม สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการศิลปะพระเวทนะครับเมื่อตอนที่แล้วเนี่ยนะผมได้ทิ้งกิมมิคยันไว้1ชนิดซึ่งเป็นยันที่ทางแฟนเพจแล้วก็แฟนช่องหลายท่านเนี่ยเสนอมาอยากให้นำเสนอนานแล้วนะครับนั่นก็คือยันต์ฝนแสนห่าหรือหลายคนเนี่ยจะเรียกว่าตะกรุดคงทนเรื่องราวของครั้งที่แล้วเนี่ยนะผมทิ้งเอาไว้ภาคสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยันนี้นะในตอนนี้เนี่ยก็ถือโอกาสว่าจะมาขยายความว่าเอ๊ะทำไมยันนี้เนี่ยในตำราเนี่ยเขาถึงพูดถึงสรรพคุณค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเลยแล้วเรื่องราวของยันเนี่ยจะมีอักขระหรืออักษรอะไรลงไปบ้างคาถาอะไรลงไปบ้างเนี่ยก็ต้องมาติดตามชมนะก่อนที่จะไปชมเรื่องราวของยันวิเศษเนี่ยนะครับเขาบอกเป็นยันวิเศษเลยนะยันฝนแสนห่าเนี่ยนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะว่าตอนนี้นะครับทางศิลปะพระเวทเนี่ยก็ได้ทำตารางปฏิทินนะครับในการเรียนรู้นะเรื่องของคอร์สต่างๆที่อยู่ในศิลปะพระเวทนะครับจะเป็นคอร์สที่สามารถสมัครแล้วก็เรียนได้เลยผ่านวิดีโอก็คือศาสตร์เลขยันต์ไทยเบื้องต้น อักษรขอมในการเขียนยันต์และยันเมตตามหานิยมซึ่งตอนนี้กำลังฮอตเลยทีเดียวนะคนเข้ามาเรียนค่อนข้างเยอะนะครับก็สนใจคอร์สไหนก็สมัครได้เลยและอีก2คอร์สซึ่งเป็นคอร์สเรียนสดนะครับอยู่ในปฏิทินในการเรียนรู้เช่นเดียวกันก็คือเรื่องของปัทมังวรรค1ถึงวรรค8และปัทมังวรรค9นะครับสนใจคอร์สไหนก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เลยครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะพูดว่าผมรู้จักยันต์ฝนแสนห่าเนี่ยมานานแล้วหรือยังจริงๆแล้วก็รู้จักมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่ผมจะรู้จักในนามว่ายันคงทนมากกว่าแล้วยันฝนแสนห่าเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าผมจะพูดในตอนนี้ในฟอร์มนี้เท่านั้นก็แสดงว่าผมได้เฉลยเป็นในแล้วใช่ไหมครับว่ายันฝนแสนห่าเนี่ยไม่ได้มีฟอร์มนี้ฟอร์มเดียวแต่ว่าผมจะคุยเรื่องยันนี้เป็นยันแรกนะครับฟอร์มเนี้ยนะครับฟอร์มที่ทางแฟนเพจเนี่ยเขานำเสนอมานะคือแกชื่อคุณณัฐยุทธแกบอกว่าอยากให้นำเสนอยันฝนแสนห่าของหลวงปู่หนูสุวรรณโนวัดอัมพาวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งปู่หนูเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับไม่เคยไปกราบท่านเลยนะแต่ว่าถือว่าเป็นสหธรรมิกกันละกันนะหรือว่าเพื่อนกันเนี่ยนะที่ท่านล่วงลับดับขันไปแล้วคือพระอาจารย์ตู่นะหรือพระอาจารย์สมชายเนี่ยท่านเคยไปเล่าเรียนนะแล้วก็พูดถึงกล่าวถึงหลวงปู่หนูเนี่ยว่าท่านเนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์ด้านวัตถุมงคลนะครับเรื่องของความรู้เรื่องศาสตร์โบราณของพ่อหนูเนี่ยก็มากทีเดียวแล้วที่สำคัญก็คือหลวงพ่อหนูจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยท่านทำตะกรุดมียันฝนแสนห่าเนี่ยนะเป็นยันหลักๆเลยนะต้องมีทุกเกือบดอกทุกดอกเลยนะครับที่ท่านลงตะกรุดเนี่ยก็จะมีนี้นะแต่ก็ไม่ใช่แค่หลวงพ่อหนูท่านเดียวนะในอดีตนะครับมีหลวงพ่ออีกหลายรูปนะครับที่ท่านจารยันฝนแสนห่าอาทิเช่นผมขอพูดรุ่นเก่าก่อนนะพระครูอาคมสุนทรถ้าใครย้อนไปดูนะครับที่ผมถอดยันของพระครูอาคมสุนทรมาวัดสุทัศน์เนี่ยนะท่านก็ลงยันฝนแสนห่าเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวมาดูตอนสาธิตนะว่าท่านจะลงเหมือนหรือไม่เหมือนกับหลวงปู่หนูนะครับ ท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งนะผม เคยมีความใกล้ชิดกับท่านนะสมัยที่ผมเขียนหนังสือแรกๆนะแล้วผมเชื่อว่าผมเนี่ยเป็นคนเขียนบทความท่านเป็นคนแรกด้วยก็คือพระวชิระรัตนรังสีหรือหลวงพ่อสมบูรณ์รัตนญาโนนะวัดหงส์รัตนารามนะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยยันที่ท่านเนี่ยทำจนมีชื่อเสียงในยุคแรกๆเลยก็คือยันฝนแสนห่า ซึ่งฝนแสนห่าของหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยท่านเล่าเรียนมาจากสายหลวงพ่อใหญ่ลาผมเรียกหลวงพ่อใหญ่ลาตามหลวงพ่อนะวัดพงพรตนะหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยท่านเรียนมากับลูกศิษย์ของหลวงพ่อใหญ่ลาอีกทีก็คือหลวงพ่อเสานะฮะหลวงพ่อเสาวัดพงพรตก็จะเป็นฝนแสนห่าเหมือนกันแต่จะเหมือนหรือไม่เหมือนกับหลวงพ่อหนูพระครูอาคมสุนทรเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้มียันฝนแสนห่าที่ปรากฏในตำราของอาจารย์อุรคินซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เรียกว่ายันฝนแสนห่าแต่ฟอร์มแล้วก็วิถีการลงยันเนี่ยจะเป็นวิธีเดียวกันแต่จะชื่อว่ายันคงทนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเฉลยด้วยว่าทำไมเรียกคงทนนะซึ่งเรื่องราวของแบบฟอร์มการเขียนยันเนี่ยก็จะถูกสาธิตให้ทุกท่านดูนะครับว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยในตำราเขาถึงกล่าวว่ายันนี้เนี่ยนะจึงมีอานุภาพบอกว่า เข้าการรณรงค์สงครามแล้วก็ไม่ต้องกลัวแม้แต่ว่าศึกมนุษย์ศึกเทวดาก็ไม่ต้องกลัวเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูที่สาธิตแต่ก่อนที่จะไปสาธิตยันนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ผู้ชำระและทำการประดิษฐานยันฝนแสนห่าขอจงมาเป็นประจักษ์พยานและก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์ที่ทำยันฝนแสนห่าจนมีชื่ออันได้แก่พระครูอาคมสุนทรมาวัดสุทัศน์หลวงพ่อใหญ่ลาวัดพงพจน์ครูบาอาจารย์ต่างๆที่ใช้ยันฝนแสนห่ามาจนถึงปัจจุบันขอจงมาเป็นประจักษ์พยานหากใครนำความรู้นี้ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปหากใครนำความรู้นี้เอาไปใช้ในการเอาเปรียบดูถูกข่มเหงคนอื่นและถ้าใช้ในทางที่เป็นอกุศลก็ขอให้ไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยสาธุ สำหรับยันฝนแสนห่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับยันฝนแสนห่าเนี่ยนะ เป็นถ้าเกิดเรามองกันจริงๆเนี่ยจะเป็นรูปลักษณะก็คือจะมีสามเหลี่ยม ซ้อนกันคือสามเหลี่ยมคว่ำหนึ่งด้านนะอันนี้ดูภาพนะครับ หนึ่งนะ สอง ก็จะมีสามเหลี่ยมหงายก็จะอยู่ ด้านนี้นะครับแล้วก็ เส้นเนี่ยก็จะบรรจบกันแบบนี้นะก็เหมือนกับตอนที่แล้วนั่นแหละนี่คือแพทเทิร์นของยันฝนแสนห่านะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีหูอยู่นะจะมีห่วงอยู่ตรงนี้ผมเรียกเป็นห่วงแล้วกันนะครับแต่มันเป็นการกลึงยันนั่นแหละนะเป็นการกลึงยันให้เป็นช่องว่างสำหรับในการลงอักขระเลขยันนะครับเขาจะกลึงหมดเลยทุกด้านนะฮะ ทีนี้ในตำราเนี่ยที่ใช้ในการลงเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะไม่ใช่ว่ายันฝนแสนห่าในฟอร์มนี้นะครับผมเน้นย้ำนะในฟอร์มนี้เนี่ยนะ เขามีการลงอักษรที่เหมือนกันทุกยันไปนะไม่เหมือนกันนะครับ ผมจำแนกได้ทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยตามที่กล่าวมาต้นคลิปเลยก็คือทั้งของหลวงพ่อใหญ่ลาวัดพงพรตเนี่ยซึ่งถ่ายทอดมาถึงหลวงพ่อสมบูรณ์วัดหงส์รัตนารามนะครับก็ลงไปทางหนึ่งนะครับหมายถึงว่าลงอักษรไปทางหนึ่งแล้วก็หลวงพ่อหนูวัดอัมพาวนารามท่านก็ลงไปอย่างหนึ่งนะครับแต่อัศจรรย์มากนะครับหลวงพ่อหนูเนี่ยท่านลง2แบบผมเน้นย้ำนะว่าท่านลง2แบบแต่จะแบบไหนบ้างล่ะนะเดี๋ยวมาดูจำแนกแจกแจงกันแล้วก็รุ่นใหญ่นะรุ่นใหญ่รุ่นเก่าอย่างพระครูอาคมสุนทรมาวัดสุทัศน์เนี่ยท่านก็มีฟอร์มหนึ่งลงเหมือนกับหลวงพ่อหนูนะวัดอัมพาวนารามนะครับแต่จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ฟอร์มสุดท้ายเนี่ยนะก็อยู่ในตำราของอาจารย์อุรคินนะครับพบว่าการลงในตำรานะครับยันนั้นเนี่ยนะก็จะเหมือนนะครับหนึ่งในฟอร์มยันของหลวงพ่อหนูวัดอัมพาวนารามเช่นเดียวกันนะ ส่วนจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเป็น step ขอยันแรกก่อนละกันนะครับยันแรกนะครับในตำราที่หลวงพ่อหนูท่านลงเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณคุณณัฐยุทธตั้งธีรโชติเจริญนะแฟนเพจเราก็ส่งภาพลายมือยันนะของหลวงพ่อหนูมาให้นะเดี๋ยวผมก็จะแยกเป็นแบบๆละกันนะครับฟอร์มแรกนะครับที่ส่งมาให้เนี่ยนะเอาตรงนี้ก่อนจะลงสุ อิ สวา สุอิสวานะและข้างล่างเนี่ยจะลงสวา อิ สุ ตรงกลางจะลงอะคำเดียวอะแบบนี้คำเดียวนะ แล้วก็วงกลมไว้อย่างนี้นะตรงกลาง อะนี่ก็คือห้ามนั่นแหละไม่อะคือไม่ห้ามปฏิเสธนะตัวนี้นะครับจะเป็นฟอร์มนี้นะครับซึ่งจะตรงกับในตำราของอาจารย์อุรคินที่ผมพูดถึงแหละนะครับ นะนี่คือหลวงพ่อหนูฟอร์มแรกนะครับทีนี้ของหลวงพ่อหนูเนี่ยท่านมีอะไรเพิ่มตรงเนี้ยนะครับท่านก็จะลงคำว่าคงนะคงเขียนเหมือนคอควายเลยนะคอควายไทยเนี่ยนะ คงแล้วตรงนี้ลงคำว่าทนนะ ตรงนี้จะลงแคล้ว นะจะลงคอควายขอมแบบเหมือนตัวไทยเลยนะ ตรงนี้ลงคลาดนะนี่อ่านว่าคลาด คงทนแค้นคลาดนะครับ ตรงนี้นะฮะ ของหลวงพ่อหนูเนี่ยท่านจะล้อมนะของท่านจะมีล้อมนะครับสิ่งที่ท่านจะล้อมนะครับก็คือยันบารมี30ทัศนะครับบารมี30ทัศท่านจะล้อมด้วยบารมี30ทัศจะไม่ตรงกับตำราของอาจารย์อุรคินของอาจารย์อุรคินเนี่ยก็จะมีเปลือยๆเลยแต่ว่าจะไม่ล้อมนะล้อมเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นตัวอย่างนิดหน่อยก็อิตินะอิติ ปา ระ มิ ตา ติง สานะครับตรงนี้ก็อิติ สัพ พัน ยุ มา คะตา แล้วก็อิติ โพธิ มะนุป ปัตโต แล้วก็อิติปิโสจะเตนะโมนะ อิติปิโส จะ เต นะ โมนะอันนี้คือฟอร์มแรกนะครับของหลวงพ่อหนูจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยที่แฟนเพจเขาฝากมาเนี่ยนะฮะนี่จะเป็นแบบนี้นะก็คืออะเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่ามันน่าจะทางเรื่องของการห้ามนะครับคงทน แคล้วคลาดและข้างล่างเนี่ยนะครับมันก็จะมีอีก2ตัวก็คือผิดและก็ผัดนะ แต่ความจริงมันน่าจะลงผัดผิดก่อนเนาะ ผัดผอพึ่งเนี่ยนะ ผิดนี่ นะสาเหตุที่ในตำราของอาจารย์อุรคินเรียกคงทนเนี่ยผมอนุมานว่าน่าจะมาจากตรงนี้ ตรงนี้มันเขียนคำว่าคงทนนะเขาก็เลยดึงชื่อเนี่ยสองคำนี้นะครับมาตั้งชื่อยันเนี่ยว่ายันคงทนแต่จริงๆแล้วเนี่ยยันนี้เนี่ยดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเรียกว่ายันฝนแสนห่านะอันนี้หลวงพ่อหนูฟอร์มแรกนะครับซึ่งตรงกับตำราอาจารย์อุรคินเนาะอ่ะ มาดูอีกฟอร์มหนึ่งนะ ฟอร์มนี้นะครับจะยกเอาของตำรา วัดหงส์รัตนารามมาให้ท่านดูด้วยนะครับซึ่งถามว่าพ่อใหญ่ลาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยที่ผมได้รับฟังจากหลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยนะครับโอ้ท่านวัตถุมงคลของท่านเนี่ยแล้วก็เรื่องของตะกรุดของท่านเนี่ยประสบการณ์สูงมากนะประสบการณ์สูงมากวัดพงพจน์เนี่ยอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะแล้วก็หลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยท่านก็เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับอ่ะรูปร่างเนี่ยท่านจะลงอย่างนี้นะครับ เหมือนกันเลยฟอร์มเหมือนกันเป๊ะเลยนะเหมือนกับเมื่อสักครู่เนี้ยที่ผมเขียนให้ดูเนี่ยฟอร์มก็จะเหมือนกันไม่ต่างกันเลยนะ เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีห่วงอันนี้สนธิยันตังสันตังพิเคนะก็จะมีห่วงขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะ ทีนี้นะครับสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือว่าตำรับของพ่อใหญ่ลาเนี่ยนะจะลง คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ตรงนี้นะ โม พุทธ อันนี้ลงยะนะฮะ สมัยก่อนเคยถามหลวงพ่อสมบูรณ์บอกว่า ท่านลงหวัดมากๆหมายถึงว่าพ่อใหญ่ลานะท่านจะลงอย่างเงี้ยนะ ดูไม่เป็นคำเลยจะลงหวัดมากๆก็เลยถามหลวงพ่อสมบูรณ์น่าจะเป็นคำไหนหลวงพ่อสมบูรณ์ท่านก็เล่าว่าน่าจะเป็นทาเพราะทามันหายไปหนึ่งตัวนะคราวนี้จะเป็นทานะครับซึ่งจะไม่เหมือนกันแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฟอร์มแรกของพ่อหนูเนี่ยท่านลงอะคำเดียวตรงนี้ว่างไว้เว้นไว้นะแต่อันเนี้ยนะครับจะลงนะโมพุทธายะ นี้เอาแล้วด้านข้างอ่ะนะครับข้างบนลงอะไรของพ่อใหญ่ลานะครับจะลงอิ นะ หัวใจพระรัตนตรัยเหมือนกันอิสุ จะลงอิ สุแล้วก็นี่ซ้ำสุอีกตัวหนึ่งตรงนี้นะและด้านล่างเนี่ยจะลง อิ สุ สุ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะถ้าตามความเป็นจริงเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอิสวาสุเหมือนกันแหละเนาะแต่ว่าก็ด้วยความเคารพครูบาอาจารย์เนี่ยนะครับก็ไม่มีครูบาอาจารย์ท่านไหนที่เรียนต่อจากหลวงพ่อใหญ่ลาเนี่ยไปแก้อักษรท่านนะไปแก้ความถูกต้องอะไรของท่านไม่มีนะครับก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะครับทีนี้ตัวล้อมล่ะตัวล้อมเนี่ยจะลงอะไรบ้างนะครับตัวล้อมเนี่ยหนึ่งตรงนี้จะลงนะ นะครับไม่เหมือนกันแล้วนะเมื่อกี้ลงแคล้วนะอันนี้ลงนะแทนต่อมาข้างบนเนี่ยลงคำว่าผิดนะผิดมาอยู่ข้างบนนะครับซึ่งยันเมื่อสักครู่นี้ผิดอยู่ข้างล่างนะครับ ต่อมาด้านนี้จะลงแคล้วนะแคล้ว นะลงแคล้วนะครับไม่เหมือนกันแล้วนะครับเมื่อกี้ลงคงใช่ไหม อันนี้จะลงคลาดนะครับ ลงคลาดนะ นี่ลงคลาดเมื่อกี้ลงทนแล้วก็ตรงนี้นะครับจะลงนะ นะและลงคำว่าคงตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ ทนไม่มีนะ ของพ่อใหญ่ลาเนี่ยก็จะลงไม่เหมือนเมื่อสักครู่นี้นะแล้วก็คาถาเสกจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับเท่าที่ผมเคยอ่านนะเคยบันทึกไว้เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ยันนี้ก็ยังเรียกว่าฝนแสนห่าแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยไม่แพ้กันเลยทีเดียวอ้าวมาดูยันที่3นะครับ ยันที่3นะครับก็จะเป็นฟอร์มยันเหมือนกันนะเป็นแบบนี้นะ ไม่ต่างกันเลยนะวันนี้เราก็จะได้เห็นการ เขียนยันนะฝนแสนห่าแบบโอ้โหทุกรูปแบบเลยนะ นี่มัวหน่อยไม่เป็นไรเนาะ ยันนี้เนี่ยนะครับจะแปลกตาไปกว่า2ยันแรกนะบอกไว้เลยนะครับจะแปลกตาแล้วผู้ที่ใช้เนี่ยหลวงพ่อหนูท่านก็ใช้ฟอร์มนี้เหมือนกันนะท่านก็ใช้ฟอร์มนี้เช่นเดียวกันนะครับแสดงว่าหลวงพ่อหนูเนี่ยท่านใช้ได้ทั้ง2แบบนะแบบที่มีอะอยู่ตรงกลางเมื่อสักครู่นี้นะ แล้วก็แบบนี้ที่ผมกำลังจะเขียนให้ดูนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับแบบที่ผมกำลังบอกให้ท่านเข้าใจเนี่ยสำหรับยันนี้นะครับตรงกลางเนี่ยนะจะลง ทะ หัวใจคาถานะ วะ เวนะครับซึ่งหัวใจคาถานี้ไม่อาจทราบได้นะว่ามาจากอะไรนะตอนที่ผมแกะเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ามาจากอะไรนะ ส่วนข้างบนเนี่ยจะลงอิ นะครับ สุ สุ นี่ แล้วก็อิ สุ สุ ซึ่งสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นคาถาหัวใจพระรัตนตรัยแหละเพราะว่าผมเคยเห็นในตำราโบราณเนี่ยตรงนี้ลงอิตรงนี้ลงสุตรงนี้ลงสวานะฮะผมเจอนะตำราเล่มหนึ่งนะครับลงสวานะแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็คือว่าหลวงพ่อท่านเขียนมาอย่างนี้เราก็อ่านตามนั้นนะอ่านตามนั้นให้เข้าใจว่าท่านลงหัวใจอะไรเนาะทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เนี่ยจะคล้ายๆกับของพ่อใหญ่ลานะอันนี้จะลงนะอันนี้ลงผิดนะลงผิดคล้ายๆกันแล้วนะ อันนี้แคล้วนะครับ แคล้ว นะไม่โทรด้วยนะแคล้วนะ คลาดนะ ตรงนี้สิครับตรงนี้จะไม่เหมือนแล้วตรงนี้จะลงคง เหมือนเมื่อสักครู่นี้แต่ตรงนี้ไม่ใช่นะแต่จะกลายเป็นทนแทนนะ คำว่าคงทนกลับมาเหมือนเดิมนะซึ่งถามว่าฟอร์มนี้เนี่ยนะครับเป็นฟอร์มที่มีความสอดคล้องนะครับกับยันของรุ่นใหญ่เลยก็คือหลวงพ่อพระครูอาคมสุนทรมาวัดสุทัศน์แต่ของหลวงพ่อพระครูอาคมสุนทรมาเนี่ยจะไม่เหมือนหลวงพ่อหนูตรงที่ว่าตรงนี้ของพระครูอาคมสุนทรเนี่ยเป็นสวา นะครับตรงนี้เป็นสวานะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยก็คือตั้งใจจะบอกว่ายันฟอร์มนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าฝนแสนห่ากันแต่วิธีการลงของแต่ละพระคณาจารย์หรือครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็คงจะมีเหตุผลของท่านนะแต่โดยรวมนะครับเรื่องของอุปเทศการใช้ยันนี้เนี่ยนะมันค่อนข้างที่จะฟังแล้วเนี่ยเกิดความฮึกเหิมนะเพราะว่ายันนี้เนี่ยขอเฉลยเลยว่าเขาใช้ในการออกศึกให้กับแม่ทัพนายกองในการรณรงค์สงครามเป็นหลักนะเขาบอกว่าเป็นยันที่พิเศษให้ลงเป็นตะกรุดดอกเดียวหรือตะกรุดโทนแล้วก็บอกว่ามีค่าเนี่ยเหมือนกับแก้ว7ประการเลยเขาบอกว่าค่าศึกมาเนี่ยอย่าว่าแต่ศึกของมนุษย์เลยศึกของเทวดาเนี่ยก็อย่าได้หวั่นกลัวนะสำหรับตะกรุดนี้เนี่ยนะโอ้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามีอานุภาพมากเลยนะครับทีนี้เนี่ย ท่านสังเกตไหมว่าตำราแต่ละที่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในตำราอาจารย์อุรคินไม่มีคาถาเสกเขียนแต่ว่าคาถาเสกเนี่ยนะเสกในตัวนะครับเป็นของวิเศษนักนะแต่มันจะมี option นิดนึง option ก็คือว่าพอเราม้วนตะกรุดนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องมีสายในการคาดตะกรุดสายในการคาดตะกรุดที่ว่าเนี่ยนะครับจะต้องใช้ไม้สมุนไพรนะครับ3ชนิดหรือไม้ล้มลุกเนี่ยนะครับ3ชนิดเนี่ยนะเอามาทำการขัดนะเอามาถูขัดกับสายอ่ะเอามาถูขัดกับสายสมมุติเรามีสายเรามีอะไรเนี่ยเราถูขัด3ชนิดนี้ได้แก่อะไรบ้าง1นะครับหญ้าขัดมอนนะหญ้าขัดมอน แล้วก็สันพระมอนสันพระมอนเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าต้นไก่ดำหรือต้นขาไก่ดำ22ปล้องนะ3ก็คือคนทีสอไอ้คนทีสอเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันซึ่ง3อย่างเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันเดาได้2แบบนะ3อย่างเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่ทำให้เรื่องของการกล้ามเนื้อเนี่ยนะเวลาที่มันเกิดการปวดตึงนะครับหรืออะไรพวกนี้มันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยไม่บวมไม่ฟกช้ำนะมันแก้อาการฟกช้ำนะมันก็ออกไปในแนวเรื่องของชาตรีนะอันนี้ผมเดาเอานะครับเวลามันคาดมันเคียนเนี่ยก็หวังว่าให้คุณของสมุนไพรเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวของคนใช้นะประเด็นแรกประเด็นที่2เนี่ยอ้าวมันทำให้ตีไม่แตกหรืออะไรพวกนี้มันก็น่าจะทำให้วัสดุที่เป็นเชือกเนี่ยเอามาทำการเคียนเนี่ยมันคงทนอยู่นานไม่ขาดง่ายนะอันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของการรักษาวัสดุอันนี้ก็น่าสนใจนะครับแต่จะเป็นอย่างไรนะก็แล้วแต่สุดแต่คณาจารย์เนี่ยท่านจะรจนาขึ้นมาท่านคงเห็นประโยชน์นะของสมุนไพรทั้ง3แบบนี้นะทีนี้มาเฉลยกันดีกว่านะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยรูปลักษณ์ของยันเนี่ยนะครับมันถึง บรรยายว่าแม้แต่ศึกเทวดาเนี่ยก็ไม่อาจหวั่นไหวนะจริงๆแล้วเนี่ยฟอร์มของยันนี้เนี่ยนะครับมันไปตรงกับสัญลักษณ์นะของสากลอันนึงก็คือเรื่องของเขาเรียก Star of David นะหรือ Star of David นะตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการทำมุมนะครับของการใช้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนี่ยมาทำมุมให้เกิดความสมมาตรนะถ้าเกิดจะมองก็คือ 1 สมมาตรด้านแรกเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสมมาตรที่เป็นรูปนะรูปหรือกายนะครับกายก็คือกายเนื้อหรือธาตุทั้ง4เนี่ยคือรูปแรกส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยไอตัวคว่ำเนี่ยเขาหมายถึงวิญญาณก็หมายถึงการประกอบหรือชุมนุมของวิญญาณนั่นแหละถ้าผมจะลือแบบว่าพูดแบบเข้าข้างนะความรู้ทางเชิงพุทธก็คือว่ามันคือขันธ์ห้านะหรืออ้างก็ว่าการขัดขึ้นมาเนี่ยนะครับของรูปนี้มันเป็นรูปเฉลียวนะเฉลียวเพชรเนี่ยมันกันได้แม้แต่เพชรพยาธรดังนั้นแล้วเนี่ยคำว่าศึกเทวดาเนี่ยก็อาจจะมาจากความเชื่อเรื่องของเฉลียวก็เป็นได้นะครับแต่นะครับขอทิ้งทวนนิดนึงยันต์ฝนแสนห่าไม่ได้มีแค่ฟอร์มนี้ฟอร์มเดียวแล้วมีตำรับหนึ่งนะครับจะต้องลงยันต์ฝนแสนห่าชนิดนี้คู่กับยันต์ฝนแสนห่าอีกแบบหนึ่งนะครับหรืออีกแบบนั้นเนี่ยบางทีก็เรียกว่าฝนแสนห่าแบบแก้ว7ชั้นนะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามได้ในคลิปพิเศษนะผมก็จะทำเอามาบรรยายว่าเอ๊ะอีกแบบหนึ่งที่ต้องใช้คู่กับยันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงที่สำคัญทวเวที่ท่านว่าเนี่ยที่บอกว่าหาที่มาไม่ได้ตอนนี้นะครับผมถอดรหัสได้แล้วนะถ้าใครอยากรู้ว่าทวเวคืออะไรนะก็ไปติดตามในคลิปพิเศษเช่นเดียวกันคำว่าฝนแสนห่าเนี่ยโดยรวมมันก็คือว่าแม้แต่ฝนเนี่ยที่มันตกมาเป็นห่าฝนเนี่ยนะใครเคียนตะกรุดนี้แล้วเนี่ยอาวุธที่ตกมาเป็นห่าฝนลูกปืนหรือธนูหน้าไม้หรือกระทู้ไม้เนี่ยหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เหวี่ยงมาเป็นห่าเนี่ยก็ไม่อาจที่จะโดนคนคนนั้นที่เคียนตะกรุดได้นะครับผม นี่คือกุศโลบายที่ครูบาอาจารย์เนี่ยปลุกความกล้านะคนเราหากมีความกล้าที่จะออกไปสู่จุดที่เป็น safe zone ได้คนผู้นั้นเนี่ยแม้แต่ศึกเทวดาก็ไม่อาจกลัวครับความกล้านี่แหละคืออาวุธที่สำคัญของเราคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรโปรดติดตามได้ในศิลปะเวทครับผม